ผะหยาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบานมวลซืน
ครับสวัสดีครับผมครูเวียงวรเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับผมหมอแคนอดิศรเพียงเกตครับ
ครับผม มาพอกับพี่น้องซุมือ
ครับในรายการผะหยาภาษิตสะกิดใจ ทีวี24สถานีประชาชนครับ
ครับ
ยังต่อสู้คือเก่า
ครับต่อสู้คือเขา
ครับว่าจะไดไอ้วัชพืชที่ตายบ่ตายยังไงบอกดู
ตายแท้ๆคันเอานี่ไปฉีดพ่น <coughs> นะครับ อินทรีย์ชีวภาพตาคู่เวียง โดยคู่เวียงยืนยันคุณภาพของมัน
โดยบายครูเวียง
บายคู่เวียง
ออฟครูเวียง
ใช่ถูกต้อง
ของครูเวียง
ของคู่เวียง
โดยครูเวียง
มีหูปคู่เวียงพร้อมเลย
มาสร้างกล้าเอารูปเจ้าของขึ้นสินค้าแท้
<laughs> อ้าวก็คนดังเนาะ
โอ้ย
ผู้ใดบ่จักคู่เวียงไว้ ขันของบ่ดีคู่เวียงกล้ามานำเสนอทีขวดหนึ่ง500นึงไหม
เอา เอา
ที่มาตัวเงิน500พี่น้องเลยเขาขาดตายตัวอันนี้ก็100เดียวนึงไหม ขันบ่ดีจริงกล้ามาใส่ดิแถวปทุม
เอา บอกพี่น้องว่าไม่ต้องซื้อเลขจังหวัดมาซื้อของครูเวียงเนี่ย
แมนงวดเดียวต้นละบ่มันฝันยังก็ตีเสลกไปเบิดฝันว่ารุ่นไปหน้าบ่มันรุ่นหาหน้าสามที่ปันยังว่าเป็นเสืออยู่นี่เลื่อนแก้วหน้าโน่นนี่เม็ดละ30 บาทครับพี่น้องครับขวดนี่ 3,000 เท่านั้นเอง100 เม็ด อันนี้ก็750 บาทซื้อเข้าไปฉีดพ่นใส่กันงามพึบขึ้นท่านตาเห็นนะครับอินทรีย์ชีวภาพ
ครับผะหยาภาษิตมณีเสนอคำว่าอันหนึ่งไฟตามไต
อาหารเสริม
เฮื่องแสงให้มันหุงพอเด้ออย่าได้มุดมอดไว้กระบองนั่นอยู่ดำพอเด้อมันห่างพิษตาเถ่าข้องมีบ่หาหีดซาที่เหี่ยวตำไม่ง่วงสร้างหากสิบายพอแล้วโอ้ว่าจังไดอธิบายได้ยาวจังหน่อย
กระบองกระบอง กระบองนี่คืออย่างสี่ กงย่างนี่เขาไม่ไปบักเราไปเฝ้าไฟไปเผา ยางมันสิย่อยออกมาบ้านเขาครับ
ต้นย่าง ครับ
บ้านเขาเอิ้นขี้ซี่
กี่ซี่
ครับขี้ซี่ย่อยออกมาย่อยออกมาแล้วเขาก็จะมาใส่เศษไม้เศษหยัง มาคั่นใช้กันดีๆแล้วก็ เอาใบตองกรุงใบตองสาดมาห่อ
ครับ
แล้วเอาตอกมาเคี่ยนเคี่ยน ไต้ไงสมัยโบราณ
ใต้ในสมัยโบราณ
ครับ
ท่านอยู่ท่านอยู่
ท่านโยนบ่
ท่านอยู่ท่านอยู่ครับ
ไปหาไต้กบไต้เขียดเกากระบองนี่แหละไปไต้
อยู่บ้านขามเทาอำเภอกันทราชท่านอยู่
ครับ
<coughs> บ่มีไฟฟ้าใส่
มันบ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำมันใช้
ครับ
ตะกี้หาลังเทียได้ จุดหอดบักเหย้าเด้เม็ดบักเหย้านี่มาจุดไฟนะครับนอกจากนี้ก็
บางเหย้ามีบางเหย้า
เขาที่ย่ำขึ้นใดขึ้นใดเดือนมืดเขาที่ ติดไฟไว้เราเพิ่นก็สอนว่าขันย่ำมืดนั่นอย่าดับไฟ
ครับ
ผู้บ่าวผู้สาวมาคุยกันอย่ามอดไฟ มันบ่ถือข้องหีดข้องทำ
พิษตาเถ่าไม่ว่าบ่ถือตาผู้เฒ่าผู้แก่
บ่ถือตาผู้เฒ่าผู้แก่ ขันขึ้นเดือนหงายแจ้งแจ้งเห็นหน้าเห็นตากันก็บ่ต้องไต้มันเปลือง
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้เขาก็เอาขี่บองนี่มาเป็นเชื้อเพลิงในการก่อไฟ บ่ให้เอาถุงพลาสติกบ่ให้เอาหยังมันเป็นมลภาวะพอสมควร แต่ว่าอันนี้มันว่าเป็นอันตรายนะครับเขาจังเฮ็ดอันหยังเนี่ยมันถือตาผู้เฒ่า
ครับเหี่ยวตำไม้ว่าเหี่ยวไม้หรือปลายไม้เขียวงามที่อ่อนโค้งลงมา
ตามหิตเนาะ มันอ่อนโค้งลงมา
ข้อมีบ่หาหีดประพฤติแบบผิดระเบียบแบบแผนของหีดข้องประเภทนี้
ครับ ครับผม
ครับเพิ่นสอนไว้ดีครับอันหนึ่งไฟตามไต้เฮื่องแสงให้มันหุงอย่าได้มุดมอดไม้กระบองนั่นอยู่ดำมันหักพิษตาเถ่าข้องมีบ่หาหีดสาดที่เหี่ยวตำไม้ง่วงสร้างหากสิบายพอแล้วครับ
ครับ ครับผม ครับหมดเวลาแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ
พอกันไหมครับสวัสดีครับ ผะหยาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบานมวลซืน